โบแบงค์หวานระดับร้อย แต่ช็อตนี้จู่ๆดราม่าซะงั้น จู่ๆกลับมีดราม่าซะงั้นค่ะ เมื่อนักแสดงสาวโบเบญจวรรณกับแฟนหนุ่มแบงค์พัชระ ที่เพิ่งปลดตัวคบหาดูใจกันเมื่อไม่นานมานี้ ลงคลิปไปทานข้าวด้วยกัน และมีจังหวะหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นผลัดกันป้อน แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะออกมาคอมเมนต์แซวว่า ตอนคบกับก๊อตใช้ตะเกียบอันเดียวกันบอกยี ตอนนี้คีบอันเดียวกันไม่เห็นเป็นไร งานนี้นะคะสาวโบก็ได้ออกมาตอบเองเลยค่ะว่า ไม่เคยมีปัญหากับการใช้ตะเกียบร่วมกันค่ะ แค่ตอนนั้นทำคอนเทนต์เล่นกันค่ะ แต่หลายคนน่าจะเข้าใจผิดค่ะ ตอนนี้ทราบแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งได้เข้ามาบอกว่า เรื่องในอดีตมันก็ผ่านมาแล้วนะจ๊ะ มันก็เหมือนวันวานอย่าเอาเก็บไปคิดอะไร หรือตอกย้ำอะไรใครให้มันทิ่มแทงกันเลย ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป คนเราน่ะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ต้องรื้อฟื้นหรอก ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันเรียนรู้สิ่งที่ผิดในอดีต ไม่ทำซ้ำมันก็ดีแล้วค่ะ